เสื้อผ้าส่วนมากจะเป็นสี monochrome ค่ะ ขาวดำเทาเบจ ปกติชอบใส่ blazer อยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะชอบแบบ cutting ที่มันมีความเนียบแรกเลย เริ่มจากเลือกจากฟังก์ชัน เพราะว่าเราต้องเจอคนหลายแบบหลายประเภทอย่างเงี้ยค่ะ ตั้งแต่เช้าถึงเย็นบางทีไม่รู้ว่าจะต้องเจอใครบ้าง ก็เลยเลือกจากฟังก์ชันการใช้งานก่อน มีหลาย ๆ ชิ้นที่เรารู้สึกบางทีซื้อมานานแล้ว แต่ว่ามันก็ยังหยิบกลับมาใส่ได้บ่อย ๆ ค่ะ ก็ทุกวันทำงานปกติอยู่ที่ออฟฟิศอยู่กับตัวเลขค่อนข้างเครียด เวลาที่มีเวลาเสาร์อาทิตย์ก็อยากจะเดินทางหรือว่าทำกิจกรรมอะไรที่มันเป็น outdoor ออกไปออกกำลังกายอย่างเงี้ยค่ะ ถือว่าได้เป็นการผ่อนคลายค่ะ